สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้จะ มา บริจาค ตู้กดน้ำให้กับ โรงเรียนนะครับซึ่งมื้อนี้จะมาบริจาคให้โรงเรียนบ้าน ทรัพย์สมบูรณ์ นะครับ เราต้องไปติดต่อผู้ใดหรือว่าติดต่อไว้แล้ว
ไม่ได้ติดต่อมาแบบอันนี้เลยแหละ
เอางี้ อ่า นี่ครับ คือสวัสดีครับก็เป็นกิจกรรมแบบง่ายๆนะท่านผู้ชมง่ายๆเรียบๆง่ายๆเพราะได้ต้องมีพิธีพิตองอย่างแล้วก็ฝนตกมันแฉะมากเลยมาหัน ไหลสดมานี่มานี่มานี่ ตรงนี้ละตรงไหนเอาให้มัน สมบูรณ์นะเออเอาเดี๋ยวเป็นการมอบกิจกรรมแบบที่แบบมึนๆครับงงๆนะครับผม ขอบคุณหลายๆนะครับน้องๆครับขอบคุณครับ อ่า
อันนี้มาอีหยังอันหยังจังใด
มามอบ ตู้น้ำ
มอบใช้น้ำก็ต้องจ่ายค่าไฟทุกๆเดือนด้วยนะจะครบ
โอ้โหมีมีใจคาไฟพร้อมมีใจคาไฟพร้อมนะครับผม
จะครบแบบว่ากระบวนการ
โอ้โหดูดิน่ารักมากๆเลย
โอนได้จ้าพร้อมโอนค่ะ
คือจริงๆแล้วก็เป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นแบบบ่ได้นัดหมายอย่างใดๆทั้งสิ้นเลยก็คือว่าตั้งใจที่จะเฮ็ด
พอดีเลยวันนี้น่ะ มีท่าน
ครับผม
ครับผมก็เซตไปอีกแล้วหนึ่งโรงเรียนเป็นโรงเรียนบ้านสันติสุขอยู่อำเภอละหานทรายเนาะของเพื่อนเนาะ
ครับ ครับใช่ครับใช่ครับแม่นนะครับ ป่าป้ายหนาก็คือบาเลเนซีครับ
เป็นแบบนั้นซี
ไกลครับติด
อยู่ไกล
น่าจะติดป่าติดเขาที่ชายแดนนะครับ
อืม
โรงเรียนนี้ผมว่าจะให้จักสามครับ
สามเลยเนาะ
สามเลยครับ แล้วเสร็จจากนี้จะไปให้ทีมงานดันโล
อืม จันโล
ดันโลที่จะไปซอยบ้านอย่างจะเดี๋ยวอยู่สาแก้วกลางเดือนเนี่ยครับทีมงานเขาจะไปก็เลยจะมอบไปเขาอีกเครื่องหนึง
อ๋อ เป็นกิจกรรมดีๆรอท่าที่ตามว่าทีมงานของพวกเขาเนี่ยจะมีกิจกรรมอีหยังอีกในต่อไปนะครับอย่าลืมอย่าลืมติดตามเป็นกิจกรรมดีๆแบบนี้
แมนครับ แมนครับ มีอีกแน่นอนครับมีอีกแน่นอนครับ
ผมจะประชาสัมพันธ์และมีนี่เป็นก้าวแรกนี่เป็นก้าวแรกการที่ งานจิตอาสา
ครับ
บริจาคสิ่งของให้
ครับผม
น้องๆนักเรียนเพื่อที่จะได้บ่ว่าจะเป็นเสื้อผ้ารองเท้าอย่างในอนาคตมีแน่นอนนะครับผม
แมนครับ ครับมีมีแน่นอนครับมันต้องสานต่ออยู่แล้ว
ไป
ขอขอบคุณทีมงานหลายๆครับขอบคุณผู้ติดตามครับโอเคครับ
ลุยต่อไป ลุย ครับกะมาถึงอีกหนึ่งโรงเรียนแล้วนะครับโรงเรียนสุดท้ายที่เขาจะมาบริจาคโรงเรียนบ้านบาลาเนสี่ซึ่งบ้าน
ผัดไทย
พระไทยรวมพลนะครับผม ครับแล้วคือโรงต้องต้องต้องบอกว่าโรงเรียนนี่เขาบ่ได้นัดหมายเนาะเขาบ่ได้เตรียมเลยแล้วเขาจะย่างเข้าไปจับจูดเลย คือต้องบอกว่าโรงเรียนนี่บ่ได้นัดหมาย สวัสดีครับขออนุญาต พอดีผม มาจากเพจโนนนี่แดงบ้านเฮา จะมาบริจาคตู้กดน้ำให้น้องๆนักเรียนโรงเรียนนี่ ผมผมผมต้อง อ่าผมผมหาเบอร์โทรแล้วหาบ่เจอหา ติดต่อบ่ได้ครับผม ครับมาคือ คือทุกโรงเรียนที่ผ่านมาเราติดต่อได้นะท่านผู้ชมแต่โรงเรียนเนี่ยจับจูด
ค่ะเดี๋ยว
อ่าได้ได้ได้เดี๋ยวผมรอได้ครับผม นี่ก็ น้อง อนุบาลสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอยู่ปไหนคะ
อยู่อนุบาลสาม
อนุบาลสามอ๋อ
โอ้โห
นะครับเดี๋ยวเพราะว่าเพราะว่าเอ่อโรงเรียนนี่โรงเรียนสุดท้ายเขาบ่ได้นัดหมายเนาะ
ครับแมนครับ
เขาก็เลยต้องต้องให้คุณครูอีกคนนึงไปประสานมา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมขออนุญาตผมมาจากเพจโนนนี่แดงบ้านเฮาครับผม แล้วพอดีผมเพจกิจกรรมกันในกลุ่มหมู่นี่แหละครับก็เลยจะมามอบตู้กดน้ำเนี่ยให้น้อง
มามอบ ตรง
ๆกับบ่มีพิธีหยังหรอกครับคือผมอยากให้
มอบให้เลยไม่ได้มีอะไรเลย
มอบให้เลยครับผมบ่มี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 ขอถ่ายรูป
ถ่ายรูปมอบให้แล้วถ่าย
แมนครับผม
ภาพน่ารัก
รูปขอบคุณ
แมนครับอ่ะ
น่ารักไว้
มากค่ะ
ผมขอน้องๆนักเรียนจัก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 หน่อยเออ นี่ครับเป็นการมอบง่ายๆเอ้ยง่ายๆแบบนี้แหละ
ก่อนนะคะเดี๋ยวให้เด็กๆมาโรงอาหารเดี๋ยวมามอบที่โรงอาหาร
เอาอย่างนั้นก็ดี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 ครับก็ได้ครับไปเขาเดี๋ยวเดี๋ยวเขาไปลงหันไปลงหันเลยมาลงหันเลยดีกว่าครับผม
ไปไปโรงอาหารเลยเปล่าครับ
มานั่งนั่งก่อนนั่งก่อนเดี๋ยวให้พี่เขาจัดการ
นี่ก็น้องๆกำลังกำลังกินข้าวบ่ครับ กำลังกินข้าวฟังหูเรื่องบ่เว้าเว้าอีสานฟังหูเรื่องบ่ ฟังหูเรื่องอยู่ <laughs> บ่หูเรื่องเลยมาสั่นบ่บ่หูเรื่องเลยมาสั่น น่ารักมากๆนะครับผม อ่า เป็นโรงอาหารโรงอาหารนี่ห่อห่อเขามากินเองหรือว่า ห่อมากินเองอ๋อ มากินเอง กินแซ่บบ่ได้หยังมากินเขามาเนี่ย เดี๋ยวก็ โรงเรียนที่ผ่านมาอย่าเพิ่งน้อยใจด้วยครับได้ผู้ละสองตู้ไอ้โรงเรียนละสองตู้ไอ้นี่ได้ให้สามตู้ เดี๋ยวให้น้องๆกินเขาเนาะ อ่า ส่งมอบนะครับอ่าหนึ่งสองสาม อีกนะครับอีกนะครับหนึ่งสองสาม ก็ให้เพื่อนพ้นละถือสวัสดีครับทุกคนเลยนี่ก็เป็นเพื่อนโหน่งนะครับณัฐวุฒิชาลีเรียนด้วยกันในโรงเรียนร่มเกล้าบุรีรัมย์รุ่น
คุณลีลาวดีครับผม
อ่านี่ก็เพื่อนต้อมนะครับตอนนี้ติดเป็นภารกิจอ่าเป็นอะไรที่ไหนขายของขาย
เป็นผู้ใหญ่บ้าน
อ่า
ยังขายยังเนี่ย
ขาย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 ผักครับ
อยู่ใส่เนี่ย
อ่ามีอยู่ทางใต้เลยอยู่ในแดงครับสองสาขานะครับ
ก็จุดประสงค์วันนี้ที่เราทำกันขึ้นมาที่เขาเฮ็ดกันขึ้นมาพี่น้องคือเนื่องด้วยความว่าเขาตั้งใจอยากจะเฮ็ดว่าท่านต่ออ้าวเดี๋ยวอยากให้เพื่อนต้อมได้เว้าถึงอ่าที่ไปที่มาเป็นอย่างมันถึงมีกิจกรรมดีๆแบบที่เกิดขึ้นนะครับเราจะมีกิจกรรมแบบที่อีกแบบไหนอืม
ขอบคุณ เพื่อนก่อนอื่นนะครับก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอขอบคุณ เพื่อนๆขอบคุณทีมงานอาจจะ บ่ได้เอ่ยชื่อเบิดนะครับเพราะว่าจะเป็นทีมงานจากทาง ภาคใต้เพื่อนตักที่ภาคใต้ก็มันมีมีส่วนร่วมเพื่อนนงเพื่อนแอนมาจากโรงงานและเพื่อน ที่ทางโคราชอาจจะไม่ได้เอ่ยชื่อครบทุกคนก็ขอขอบคุณทุกคนขอขอบคุณทางพี่ตุ๊กของตักทางแล้ว ช่วงท้ายที่ไปขอขอทุนสมทบจากอาจารย์มหาหน่อยเพื่อนการซอยมาจากสามพันขอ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 บคุณอีกครับขอขอบคุณแล้วก็โครงการที่เกิดขึ้นก็คือการ เพื่อนเพื่อนกันนี่ครับแค่ว่าคุยกันว่ามีอย่างเล็กๆน้อยๆมอบให้แก่สังคม นะครับมอบให้แก่สังคมก็เลยเพื่อนตาก็ว่าเข้าไปนั่นไปนี่บอ ก็เลยเออคุยกันกับเพื่อนหนูซึ่งตั้งตั้งเป็นประธานตอนนี้ในชมรมตรงนี้ก็เป็นก้าวแรกนะครับที่จะมีกิจกรรมดีๆช่วงให้แก่น้องๆอีก
อดีตเลขาครับ
ครับเออ
คนต่างเป็นประธานคนต่างเป็นเลขา
ครับไม่ได้หวังอย่างนะครับก็เพิ่งแค่ สิ่งที่หวังที่สุดก็คืออยากจะเป็นแสงเทียนหน่อยๆให้แก่สังคมให้ เป็นให้คนอีสานต่อในสิ่งที่มันดีๆกว่านี้ บ่ได้หวังผลกำไรบ่ได้หวังทำ ว่าจะดีหรือบ่ดีแต่ที่มาเฮ็ดมาเฮ็ดด้วยใจเงินที่ได้มาเป็นเงินที่บริสุทธิ์ต่างหาก ที่ ที่ที่อยากจะมอบให้แก่สังคมครับ ขอบคุณขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมาก ประมาณนี้นะครับพี่น้องครับเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆรอถ้าติดตามกิจกรรมเราเนี่ยเป็นก้าวแรกแล้วเนี่ยมันจะมีก้าวต่อไปแน่นอนฉะนั้นแล้วรอถ้าติดตามมาพวกผมหรือทีมงานเพจนุ่นแดงเพื่อนๆทุกท่านเนี่ย จะพาเฮ็ดกิจกรรมแบบที่มือใดแบบใดจังใดเพราะว่าหลายท่านถามเข้ามาเหลือเกินว่าอูอยากร่วมสมทบทุนนะครับอยากร่วมสมทบทุนทำความดีลักษณะนี้แต่ตอนนี้มันยังให้รายละเอียดได้บ่หลายเพราะมันเป็นการเฮ็ดกิจกรรมขึ้นมาครั้งแรกนะครับแล้วก็ผลตอบรับออกมาดีมากๆนะครับรอโรงเรียนโรงเรียนที่ ห่างไกลจาก ในเมืองหรือว่า
แค่นี้นิดหน่อยเขาอาจจะ
ขาดแคลนนิดๆหน่อยๆนะช่วยได้ รอบนี้อาจจะเป็นตู้น้ำแต่ต่อไปอาจจะเป็นเสื้อผ้านักเรียนหรือว่าสมุดดินสอรองเท้าลักษณะนี้นะครับมันจะมีแน่นอนนะครับฉะนั้นรอติดตามผมเพจนุ่นนี่แดงแอดมินฟารันก็ต้องขออนุญาตนะครับปิดการไลฟ์สดไปแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณครับบ๊ายบาย
ครับครับ
นี่อ่ะขอบคุณเพื่อนพลที่ถือกล้อง <laughs> ไปฝนตก